ไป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 อย่ามาอ่อนหัวอยู่หน้าบ้านคอย สกปรกสกปรกแบบนี้นี่ เดี๋ยวก็ไม่ลากของเพื่อนคอยอีกละ
แม่รู้จักยายคำอยู่แม่นบ่
ไปหูซื่อนี่มาแต่ไสไปพ้อกันอยู่ไสหรือได้เว้าอีหยังนำกันบ่
เห็นยายเลาไปไสก็มีแต่คนด่าคนไล่บ่มีไผเว้าดีดีกับยายเลาเลย ใบเห็นแล้วใบสงสารยายเลาอะแม่
เว้ยสิไปสงสารอีหยังคนแบบนั้นน่ะมันก็สมควรล่ะล่ะ
ยายขอโทษ
อีกแล้วนะมึงมือนี่ล่ะกูสิตีให้มึงหลาบมึงจำว่าอย่ามาลากของเงินกูอีกนิสัยสันดานโจรแบบมึงมึง
โอ๊ย โอ๊ย
พอได้แล้วพอพอพอได้แล้ว
โอ๊ย
ยาย เรื่องแค่นี้เองเป็นหยังต้องเฮ็ดกันขนาดนี้นำใบบ่เคยเห็นไผใจจืดใจดำขนาดนี้มาก่อนเลยบ่มีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์นำกัน
สิบอกอหยังไว้ให้เด้อ คนเบิดหมู่บ้านนี่ มีแต่คนสร้างมันเบิดอะล่ะตอนที่อยู่กับลูกกับหลาน ก็ให้คือจ้างเขาบ่แม่นคนนี่ ฆ่าได้แม้กระทั่งหลานแท้ๆของเจ้าของ ไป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 อย่ามาอ่อนหัวอยู่หน้าบ้านคอย สกปรกสกปรกแบบนี้นี่ เดี๋ยวก็ไม่ลากของเพื่อนคอยอีกละ
ยายขอข้าวกินแหน่ยายหิวข้าว
บอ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 ไปนี่ มาดึกขอนใจได้ไปแม่ไป
อย่าเฮ็ดยาย อย่าเฮ็ดยาย
ใบ
จ้า
ใบมาเบิ่งโทรศัพท์ให้แม่แน่นี่
จ้าแม่
จักมันเป็นอีหยังดอก
จ้าแม่
เบิ่งให้แม่แน่นี่จักมันเป็นอีหยังมันเป็นสีขาวดำ
แม่ไปปรับตั้งค่าอิหยังมันนี่
โอ้ยจักไปกดอีหยังแล้วเนาะแม่ก็บ่รู้จัก
อ่ะ ได้แล้ว แม่น่ะไปปรับตั้งค่าสีมัน อย่าไปหากดมั่วอีกเด้อ
อ๋อโอ้ยก็คนบ่รู้จักเนาะ เออแล้วอันนี้มันอีหยังนี่แม่น่ะเห็นตั้งอยู่นี่ตั้งว่าโดนแล้วเด้ลูก
อ๋อ นี่อะยาสีฟันจัมโบ้สไมล์ใบเห็นรีวิวว่าใช้แล้วดี ใช้แล้วน่ะบ่มีกลิ่นปากแถมยังเฮ็ดให้แขวขาวขึ้น ใบก็เลยลองสั่งมาใช้เบิ่ง มื้อเช้านี้ของมาส่งใบก็เลยแกะแล้ววางไว้นี่น่ะ
โอ้ยให้แม่ใส่นำแหน่เด้อ
ใบก็สั่งมาไว้ใช้กับแม่นั่นล่ะ
อ๋อจ้า
เออ แม่ ก่อนที่แม่จะมาซื้อบ้านหลังนี้นะ แม่เคยบอกว่าแม่เคยอยู่หมู่บ้านนี้มาก่อนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วแม่นบ่
แม่นเป็นอีหยังล่ะลูก
ก็แสดงว่าแม่รู้จักยายคำอยู่แม่นบ่
ไปหูซื่อนี่มาแต่ไสไปพ้อกันอยู่ไสหรือได้เว้าอีหยังนำกันบ่
เออ ใบเห็นเพิ่นอยู่หน้าบ้านน่ะจ้าแม่ แล้วเห็นยายเลาไปไสก็มีแต่คนด่าคนไล่บ่มีไผเว้าดีดีกับยายเลาเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าบ่มีลูกหลานคอยดูแล ดูอดอดอยากอยากเสื้อผ้าก็ขาดขาดเก่าเก่าใบเห็นแล้วใบสงสารยายเลาอะแม่
เว้ยสิไปสงสารอีหยังคนแบบนั้นน่ะมันก็สมควรล่ะล่ะ
แม่ แม่เป็นหยังคือเว้าแบบนี้ แต่ยายเลาน่าสงสารอีหลีเดะแม่
เศร้าอย่าไปบอกกับคนแบบนี้ แล้วก็อย่าไปยุ่งพร้อมสิเป็นสิตายจังใดก็อย่าไปยุ่ง แล้วก็อย่าเว้าซื่อคนนี้ให้แม่ได้ยินอีก
แม่ แม่เป็นอิหยังของแม่นี่ หึ ยาสีฟันจัมโบ้สมาย อืมหอมบักคักเลยโอ้ยรู้สึกว่าปากสะอาดแล้วก็โล่งปากบักคักพร้อม ดีคือเขาว่าอีหลีตั่วนี่ ยาย ยายมาเฮ็ดหยังอยู่นี่จ้า
อีหล่า มีข้าวพอให้ยายกินประทังชีวิตแหน่บ่ ขอเป็นเศษข้าวเศษอาหารก็ได้ ยายบ่ได้กินข้าวมาหลายมื้อแล้ว อีหล่ามีอิหยังให้ยายกินจักหน่อยบ่
เดี๋ยวคันซั้นยายเข้าไปท่าอยู่ในบ้านก็ได้จ้า เดี๋ยวใบหาอิหยังให้ยายกิน
บ่เป็นหยังดอกลูก ยายท่าอยู่นี่ก็ได้ดอก เพราะตัวยายน่ะมันสกปรก
บ่เป็นหยังจ้ายาย ใบบ่ถือดอก ไปจ้ะ ยายนั่งก่อนเด้อ ยายท่าอยู่นี่ก่อนเด้อ นี่จ้ายาย กินน้ำเย็นๆก่อน ยายหิวบ่เดี๋ยวใบไปหาข้าวมาให้กิน
ขอบคุณหลายๆเด้อลูกเด้อ
จ้ายาย ยายบ่ต้องขอบคุณใบขนาดนี้ก็ได้ ถ้านั่งท่าใบอยู่นี่ก่อนเด้อ
เข้ามาได้จังใดนี่ฮะใครอนุญาตให้เข้ามา ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ มาทางไหนออกไปเดี๋ยวนี้เลย มายืนเซ่ออยู่อีหยัง ออกไปเลยนะ มาทางไหนออกไปทางนั้นเลยไป
แม่
ออกไปเลย
นี่แม่เฮ็ดอิหยังของแม่นี่
ใบบ่เห็นติ คนมาบุกลุกบ้านเฮานี่ เข้ามาแบบนี้นะต้องมาเฮ็ดอีหยังบ่ดีแน่ๆเลย แบบนี้ต้องไล่ออกไป ออกไปเลยนะ
ใบเป็นคนพายายเขามาเอง ใบเห็นว่ายายหิวข้าวก็เลยให้นั่งท่าอยู่นี่ แล้วใบว่าจะไปหาหยังมาให้ยายกิน
ใบ ไผสอนให้ใบพาคนแปลกหน้าเข้ามาบ้านเหรอเบิ่งสภาพแบบนี้แน่นี่น่ะใบยังกล้าเข้ามาในบ้านอยู่บ่
แต่ยายแค่หิวข้าวได้แม่ เราบ่ได้กินหยังมาหลายมื้อแล้ว แม่บ่สงสารเราแน่ติ
ถ้าหิวน่ะก็ไปคุยขยะกินพุ่น
แม่ แม่เป็นหยังคือบอกแบบนี้
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไป
แม่พ่อได้แล้ว
ไปอย่ามาเหยียบหมองนี่อีกไปไป
แม่ แม่เป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้ใบบ่คิดเลยว่าแม่จะใจร้ายใจดำขนาดนี้นะ
เออแม่น่ะมันใจร้ายต่อจากนี้ไปนะแม่สั่งห้ามว่าให้ใบไปยุ่งกับคนแบบนี้อีกถ้าคืนใบไปยุ่งกับคนแบบนี้อีกแม่จะถือว่าใบน่ะว่าเห็นว่าแม่นี่เป็นแม่แล้วแม่สิย้ายใบไปเรียนมหาลัยอื่น
ไปมึงไป
โอ้
ไป
ย โอ้ยอย่าตียายเลยยายขอโทษยายขอโทษ
อีกแล้วนะมึง มือนี่ล่ะกูสิตีให้มึงหลาบมึงจำว่าอย่ามาลักของเงินกูอีก
ยายขอโทษยายจะบ่เฮ็ดจังซี่อีก
มึงหลายเทื่อเลยเด้อมึงอ่ะมือนี่ล่ะกูสิบ่ปล่อยมึงไปแท้นิสัยสันดานโจรแบบมึงมึง
โอ๊ยยายขอโทษยายจะบ่เฮ็ดจังซี่อีก
มึงคิดว่ากูสิเชื่อมึงติพ้นมือนี่ไปมืออื่นมึงกลับมาให้คือเก่ามึง
โอ้โอ๊ย
พ่อได้แล้วพ่อพ่อพ่อได้แล้วยาย
โอ๊ย
ตัวสิมาหามเฮาอีหยังเฮาสิสั่งสอนมัน
สร้างสอนอย่างของอายไปยังต้องลงไม้ลงมือกับยายน้ำขนาดนี้ยายเราเฒ่าแล้วเด้อายคือการล่องแก่คนประพิทางสู่แบบนี้
ก็มันมาลักของเฮือนเฮาลักแบบนี้ซุมือคันบ่สั่งสอนมันแบบจริงจังอะมันก็บ่สำนึกดอก
ยายแค่หิวข้าวยายก็อยากหากินข้าวซื่อๆ
แล้วไผบอกให้มึงมาลักของเฮือนกูล่ะถ้ามึงหิวพูนมึงไปหากินอย่างข้างทางพูนถ้าบ่สั่นนะถ้ามึงบ่มีปัญญามึงก็ไปตายซะ
นี่มันจะเกินไปแล้วเด้เรื่องแค่นี้เองไปยังต้องเฮ็ดกันขนาดนี้นำใบบ่เคยเห็นไผใจจืดใจดำขนาดนี้มาก่อนเลยบ่มีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์นำกัน
นี่สิบอกอิหยังไว้ให้เด้อมันบ่แม่นแค่เฮาดอกที่สิเฮ็ดกับมันแบบนี้คนเบิดหมู่บ้านนี่มีแต่คนสร้างมันเบิดอะล่ะตอนที่อยู่กับลูกกับหลานก็เฮ็ดคือจังเขาบ่แม่นคนนี่ฆ่าได้แม้กระทั่งหลานแท้ๆของเจ้าของที่มันเป็นอยู่แบบนี้ก็ย้อนบาปกรรมที่มันให้กับลูกกับหลานมันนั่นแหละ
อดีตมันก็คืออดีตแล้วอีกอย่างนะมันเป็นเรื่องของครอบครัวยายเราบ่แม่นติใบบ่เห็นว่ามันจะมีผลหยังต่ออายเลยไปยังต้องเฮ็ดกันขนาดนี้นำถือว่าใบขอล่ะอย่าเฮ็ดอีหยังยายเลย อานี่ ถือซะว่าเป็นค่าของที่ยายเลาลักมา อ้ายก็ปล่อยยายเลาไปเถาะ
จะไม่เป็นคนใจบุญเนาะ แต่เทื่อน่ะ อย่าให้มันมาลักของอยู่เฮือนกูอีก ถ้าบ่ซั่นน่ะ กูว่ามันหนักกว่านี้แท้
ยาย เป็นจั่งใดแหน่จ้า
บ่เป็นหยังดอกลูก ขอบใจหลายๆเด้อที่ซอยยาย ยายขอโทษเด้อ
ยาย ยายจะขอโทษใบเฮ็ดหยัง ยายบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดกับใบจักหน่อย
ใบไปไสมานี่
เอ่อ ใบไปซื้อของมาน่ะจ้าแม่
ไปซื้อของอิหยังคือบ่เห็นได้อิหยังมาจักอย่าง
พอดีว่าของที่ใบจะซื้อมันบ่มีน่ะจ้า ใบก็เลยกลับมามือเปล่า
บ่แม่นว่าแอบไปหายายคำอิหยังนั่นนะ เงียบแบบนี้หมายความว่าจั่งใด ไปหามันมาแม่นบ่ แม่บอกแล้วแม่นบ่ว่าจะไปยุ่งกับคนแบบนั้นใบคือบ่เชื่อฟังแม่แน่เห็นทีแม่สิย้ายใบไปเรียนหม่องอื่นนั่นล่ะจะได้บ่ต้องมายุ่งกับคนแบบนั้น
แม่ ใบบ่เข้าใจเลย ว่าเป็นหยังแม่ต้องทำเป็นเกลียดยายเลาขนาดนั้นนำ ยายเลาไปเฮ็ดอิหยังให้แม่อะ ปกติน่ะ แม่บ่ได้เป็นคนใจร้ายใจดำแบบนี้นะ
แม่ก็แค่บ่อยากให้ใบไปยุ่งกับคนแบบนั้นใบเฮ็ดให้แม่บ่ได้ติ หรือคำเว้าของแม่นี่มันบ่สำคัญกับใบแล้ว
แม่
ใบ ใบเฮ็ดให้แม่บ่ได้ติ มาเฮ็ดอีหยังออกไปเดี๋ยวนี้เลย
แม่ขอโทษ
ยังจำได้อยู่ติว่าข่อยเป็นไผ
แม่ดีใจ ที่เห็นลูกกับหลานอีก
บ่ต้องมาแทนโตเจ้าของว่าแม่ข่อยน่ะนึกว่าเจ้าน่ะตายไปด้วยซ้ำข่อยถึงได้กล้าพาลูกข่อยมาอยู่หมู่บ้านนี่อีกเทื่อ
แม่อยากมาขอโทษลูกกับหลาน แม่ฮู้ว่าแม่มันคนบาป แม่เนี่ยรู้สึกผิดกับลูกกับหลานอีหลี แม่บ่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันเป็นแบบนั้น แม่ขอโทษอีหลี
สิ่งที่เจ้าเฮ็ดไว้กับข่อยน่ะข่อยบ่มีทางให้อภัยเจ้าแม้ว่าสิตายไปสิบศาสตร์ก็สร้างข่อยสิบ่มีทางให้อภัยเจ้า เจ้าลืมละติว่ายี่สิบปีที่ผ่านมาน่ะเจ้าเฮ็ดอีหยังไว้กับลูกข่อยแน่ แม่ แม่สิเฮ็ดอีหยังของแม่นี่
กูบอกมันไว้อีเด็กเหลือขอเนี่ยกูให้มึงแต่งงานกับคนรวยๆแต่มึงดันไปท้องกับบักขี่ยาทางไหนยังกล้าคลอดมันออกมาอีก
แม่ แม่สิเฮ็ดอีหยังน่ะมันหลานแม่เด้
มันบ่แม่นหลานกู ถ้ามีมันน่ะคนรวยๆไสเขาสิมาแต่งกับมึง
แม่แม่แม่อย่าลูกไปด้วย แม่สิเฮ็ดอีหยังนี่แม่
กูบอกมันไว้ คนรวยๆไสสิมาแต่งกับมึงตามที่กูต้องการได้
ลูก ลูกแม่ แม่เจ้าเฮ็ดอีหยังของเจ้านี่ฮะ ข่อยขอสาปแช่งเจ้าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปขอให้เจ้าบ่มีความสุข แม้แต่ยามเจ้าตายข่อยก็ขอให้เจ้าตายแบบโดดเดี่ยวแบบบ่มีผู้ใดมาเบิ่งมาแยงเจ้าเลย พิม ห้ามือนั่นน่ะข่อยซอยลูกข่อยไว้บ่ทัน แล้วก็บ่มีชาวบ้านมาซอยไว้น่ะลูกข่อยก็คงสิตายไปโดนแล้ว
แม่ขอโทษ
คำขอโทษของเจ้าน่ะมันบ่มีประโยชน์อีหยังดอกเจ้าน่ะเป็นแม่ที่แย่ที่สุดแล้วก็เป็นยายไผบ่ได้ดอก จนฮอดมือตายข่อยก็บ่มีทางให้อภัยเจ้าดอก
นี่ยายคำเป็นยายแท้ๆของใบติ
ใบ ไปเข้าบ้านลูก
นี่มันอิหยังกันนี่แม่ ยายคำเป็นยายแท้ๆของใบ แล้วเป็นหยังแม่ต้องเกลียดยายขนาดนี้นำ
เขาน่ะสิฆ่าใบแม่ก็เกือบสิเสียใบไป คนแบบนี้น่ะมันบ่สมควรสิสิเอิ้นยายด้วยซ้ำ
แม่ แต่เรื่องมันก็ผ่านมาโดนแล้วเด้ ยายคงจะรู้สึกผิดจนบ่กล้าให้อภัยเจ้าของแล้วล่ะ แม่ให้อภัยยายซะเนาะ
บ่ จังใดแม่ก็บ่มีวันให้อภัย และแม่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าบ่ให้ใบไปยุ่งกับคนแบบนั้นอีก
ยาย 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 ต่อจากนี้ไป ยายมาอยู่บ้านกับใบเด้อ เดี๋ยวใบน่ะจะดูแลยายเอง
ใบมาดูแลยายแบบเนี่ยสิบ่มีปัญหากับแม่บ่ลูก ยายว่าบ่ต้องมาดูแลยายก็ได้ดอก
ยายบ่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นดอก ให้ใบดูแลยายเด้อ
ใบบ่โกรธยายบ่ลูก
ใบบ่โกรธยายดอก เรื่องมันผ่านมาตั้งโดนแล้ว อีกอย่าง ใบก็บ่รู้ว่าในอดีตมันเป็นจั่งใด แต่การที่ยายถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว ใบว่ามันแย่เกินไป ใบจะบ่ยอมให้มันเป็นแบบนั้น ใบเป็นหลานยายเด้ ให้ใบดูแลยายเด้อ
ยายขอโทษ ยายขอโทษ
เขามาเฮ็ดหยังนี่ฮะออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใบเป็นคนพายายเขามาเอง แม่ ให้ยายอยู่กับเฮาซะเนาะ
ใบ ใบคิดอีหยังของใบอยู่นี่ฮะ
ใบพายายไปหาหมอมา หมอบอกว่ายายเป็นโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายบ่สามารถรักษาให้หายได้ ยายต้องการคนดูแลเด้แม่ แม่ให้ยายมาอยู่บ้านกับเฮาซะเนาะ ถ้าแม่บ่ให้ ใบก็จะไปเอง ใบจะบ่อยู่บ้านหลังนี้อีก
ไม่
แม่ ยาย เดี๋ยวใบมาเด้อ แม่ หมอบอกว่ายายจะอยู่ได้อีกบ่โดน ใบว่าแม่ให้อภัยยายซะเด้อ อย่างน้อยก่อนที่ยายจะไป เรื่องระหว่างแม่กับยายจะได้บ่ต้องมีหยังค้างคาใจ หรือติดค้างกันอีก จะได้จากกันด้วยดีไง อย่างน้อยนะแม่ ยายก็คือแม่ของแม่ แล้วอีกอย่าง ยายก็รู้สึกผิดในสิ่งที่เจ้าของเคยเฮ็ดไว้นำ ใบเห็นยายจมอยู่กับความทุกข์อยู่ทุกมื้อ แล้วใบก็รู้ว่าแม่ก็ทุกข์บ่ต่างจากยายดอก ยิ่งเกลียด ยิ่งบ่ปล่อยวาง ก็มีแต่จะทุกข์เด้แม่ แม่คุยกับยายดีๆ ก่อนที่จะบ่ได้คุยดีกว่า อย่าปล่อยไว้แบบนี้เลย
บ่ กูบ่คุย แล้วกูก็บ่มีวันสิให้อภัยพร้อม ปล่อยให้เลาทุกข์ใจอยู่แบบนั้นล่ะ ที่จริงอะสมควรตายอยู่ผู้เดียวด้วยซ้ำ
แม่ นี่แม่ต้องการแบบนี้อีหลีติ ใบฮู้เด้อที่แม่กลับมาหมู่บ้านนี้น่ะ คงบ่แม่นว่ามันไกลมหาลัยที่ใบเรียนดอก แต่ในใจลึกๆแม่ยังอยากรู้ว่ายายน่ะเป็นจั่งใดแหน่ ยาย ยาย ยาย
พิมพ์ แม่ขอโทษเด้อพิมพ์ คนจั่งแม่เนี่ย แม่มันบ่สมควรได้รับการให้อภัยจากลูกเลย เพราะสิ่งที่แม่เฮ็ดไปน่ะแม่นชดใช้เท่าใดแม่ก็คือสิชดใช้บ่หมดดอก
ข่อยขอสาปแช่งเจ้าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปขอให้เจ้าบ่มีความสุขแม้แต่ยามเจ้าตายข่อยก็ขอให้เจ้าตายแบบโดดเดี่ยวแต่บ่มีผู้ใดมาเบิ่งมาแยงเจ้าเลย
ยาย แม่ ยายบ่หายใจแล้ว
ถ้าข่อยยังเกลียดยังซังเจ้าอยู่ชาติหน้าเฮาก็สิได้มาพ้อกันอีกคันชาติหน้ามีจริงก็ขอให้เฮาได้มาพ้อกันอีกแต่ตอนนั้นน่ะ เฮามาพ้อกันก็ขอให้เฮาได้จากกันด้วยดี อย่าคือชาตินี้เลย
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่พึงคิดนำ คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้เถียงแต่พอขาดแม่มีสุยา